สวัสดีครับผม วันนี้ วันที่ยี่สิบสองวันศุกร์เนาะ ตุลาคม สองห้าหกสี่ เป็นวันออกพรรษาเรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนครับผม คืนเป็นวันเพ็ญ เดือนยี่สิบสองวันออกพรรษาครับผม ก็ เลยมาตัดหญ้าตรงแปลงที่ดินที่เคยจัดแบ่งแปลง เมื่อ สามสี่ ปีก่อน ตั้งแต่ยังไม่มีต้นมะพร้าวเนาะ ก็ได้ เจ้าของที่ก็ทำการปลูกต้นมะพร้าวเนาะแล้วก็ถมที่เป็นสันเนิน เพื่อเป็นที่ปลูกบ้านในอนาคตนะครับผม ถมขึ้นมา สูงความสูงเกือบเกือบเมตรหนึ่งอะ อยู่ประมาณนี้ครับผม คือพื้นที่ตรงนี้จะเป็น ในเขตตำบลโพชัยอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับผม อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับผม ถ้าบ้านคนก็จะเข้าไปข้างในนั้นหน่อย ห่างนี้ออกไปประมาณสัก สองร้อยเมตร เนาะเป็นชุมชน บ้านห้วยบงตำบลโพชัยอำเภอเมืองหนองบัวลำพู พอดีนึกขึ้นได้เนาะ ในยุคปัจจุบัน เงิน ที่มีเนาะสำหรับท่านที่มีเงินฝากในแบงก์ ฝากกับธนาคารแหละครับผม รู้สึกจะมีเงินสูญหายขึ้นเกิดขึ้นบ่อยๆ โดยที่ว่าเจ้าตัว ไม่รู้เรื่องเนาะ นี่ผมก็ยังคิดขนาดไม่มีเงินฝากนะผมยังคิดเลย เราไปฝากเงินกับแบงก์ หรือกับธนาคารเนี่ย คนที่ทำเงินหายมันต้องเป็น ระดับ ผู้บริหารจัดการของธนาคารนะครับผม ต้องรู้เรื่องเนาะ เพราะว่า ไปถอนเงินแต่ละครั้งเนี่ย ผมไปถอนนี่มันไม่ง่ายนะครับผม คือ ลำพังจะปลอมลายเซ็น และมีสมุดเงินฝากไปถอนมันก็ยังถอนไม่ได้ เขาก็ต้องดูหน้าตา ดูบัตรประจำตัวประชาชนล่ะ แต่นี้เงินหายไปได้ ผมก็งงเนาะก็มีข่าวขึ้นมาบ่อยๆลักษณะเงินขายหายจากธนาคาร ก็มีข่าวล่าสุดนี้ก็ เป็นแสนเป็นล้านก็มีนะครับเป็นล้านหลายๆล้านก็มีทยอยถอนทีละเล็กละน้อยทีละเล็กละน้อยหลายปีเนี่ยก็มีข่าวเยอะแยะก็ท่านน่าจะรู้ไปสอบถามอ่าไปสืบข่าวดูตาม ข่าวต่างๆนะครับผม เมื่อล่าสุดนี้เห็นมีลักษณะ ถูกถอนเข้าไปในแอปซื้อขายของออนไลน์โดยที่ว่าเจ้าตัว ไม่ได้ทำการถอนเงินมาแต่อย่างใดเนาะแต่เงินสูญหายไปหลายแสนเนาะ ตัวนี้ เป็นที่ผมคิดขึ้นมาก็เลย เราเอาเงินตรงนั้น มา ฝากกับที่ดินดีกว่า มาซื้อที่ดินเก็บ เพราะว่า ความเสี่ยงจะน้อยกว่า เพราะว่าฝากกับธนาคารระดับธนาคารนะครับผม ก็ยังหาย แล้วก็ไม่มีโอกาสจะได้คืนด้วยเนาะ และเขาก็โยนความผิด เหมือนลักษณะเราเป็นคนทำการถอนเอง เนาะธนาคารไม่รู้เรื่อง ลายมือลายเซ็นก็เป็นของเจ้าตัวเขาพูดเนาะตามที่ข่าว ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ากลัวนะครับผม เราเอาเงินที่มีมา อ่าซื้อพวกที่ดินว่างเปล่าเนาะ ปรับหน้าดินถมหน้าดินแล้วก็ ปลูกผลไม้อย่างที่เห็นเนี่ยปลูกผลผลไม้ทำสวนถ้ามีน้อยก็ทำน้อย ผมว่าความเสี่ยงที่ว่านะจะหายไป แถม ถ้ามาทำเกี่ยวกับ ที่ดินแล้วทำเป็นแปลงเกษตรเล็กๆอย่างเงี้ย รายได้ต่อปีเยอะกว่าฝากธนาคารนะครับผม ไม่ได้ชี้ทางไม่ได้ชี้ชวนนะครับผมอันนี้คือเอามาทำลักษณะประสบการณ์ตรง ที่ผม ทำเกี่ยวกับแปลงที่ดินแล้วก็แปลงนี้เขา ก็ขายถ่ายทอดให้กับ ท่านอื่นไปแล้วนะครับผม มันมีอยู่สี่ไร่เนาะ ก็เจ้านี้เอาไปสามไร่ ก็ทำการปลูกต้นมะพร้าวเนี่ยผมยังตัดหญ้าให้เลยครับผม รับบริการตัดให้ด้วยเนาะ ก็เวลาผ่านมาแค่ สองสาม ปี ถ้าเปรียบเทียบกับเงินที่เราฝากธนาคารเนี่ย อ่าล้านหนึ่งสมมติเนาะสมมติเราฝากธนาคารล้านหนึ่ง เป็นเวลาติดต่อกันสามปีเนี่ย ท่านคิดว่าดอกเบี้ยถึงถึงแสนไหม สามปีเนี่ย ผมว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยาก เนาะ สำหรับเงินฝากนะครับผม ถ้ามีธนาคารไหนให้ ประมาณนั้น หรือได้เยอะเป็นหลักแสนเนี่ย ก็ ชี้แนะด้วยนะครับผมเพราะว่าผมไม่เคย มีเงินฝากเป็นล้านๆ แช่นานๆครับผม เพราะผม ไม่เคยว่ามีธนาคารไหนที่ว่าให้ดอกเบี้ย ร้อยละสามร้อยละสี่ร้อยละห้าต่อปีไม่มีนะ แต่ผมจะเปรียบเทียบตรงที่ว่า เงินหนึ่งล้านบาท เปรียบใส่แปลงนี้เนาะ ซื้อที่ได้สามไร่ ปลูกต้นมะพร้าวได้เกือบร้อยต้น ถมทั้งถมดินด้วยนะ ทีนี้เวลาผ่านมาแค่สามสี่ปี พื้นที่ตรงนี้ จากล้านหนึ่งเนี่ยจากล้านล้านกว่าๆเนี่ย ถ้าขาย หรือเก็บผลผลไม้เนี่ยณขณะเวลานี้ ไม่ต่ำกว่า สามสี่ ล้านบาทนะครับผมเพราะว่ามัน ราคามันไม่อยู่เก่า เนาะ อาจจะให้ดู ผมจะถ่ายวิวเนี่ยที่ดินกลางทุ่งนานะครับผม กระแส บ้านสวนมาแรง ก็ ทำคลิปขึ้นมาเผื่อท่านที่มีเงินเก็บ เงินฝากเงินออม คือเงินออมเย็นแบบ กักตัวตายในธนาคารนะครับผม ก็ลอง ลองทำเล็กๆก็ได้ไม่ต้องเชื่อผมนะครับผมลองดูเล็กๆน้อยๆ ที่ท่านเห็นนี่คือใช้เวลา แค่ปีสองปีเนาะ มันเป็นถึงขนาดนี้ เนาะส่วนแต่แปลงนี้จะไม่เน้นปลูก อ่าพวกผลไม้เยอะนะปลูกน้อยๆแล้วก็มีสระน้ำด้วย อย่างที่เห็นข้างหน้านี่เป็นทุ่งนาล้อมรอบ ก็สวยงาม อ่าเมื่อสามปีก่อน ผมขายให้เขาก็ไร่หนึ่งตก เท่าไหร่เนาะสองแสนสองแสนขายเหมานะตรงนี้ ปัจจุบันไม่ได้แล้วนะ ถ้าเปรียบเงิน ห้าไร่สมมติห้าไร่หนึ่งล้านบาท ตอนนั้นผ่านมาสามปีเนี่ย ตอนนี้คือในราคาสองล้าน ครับผมเนาะ ต่างกันไหม ไม่รู้นะคือคือ อาจจะชอบเป็นการส่วนตัวก็ได้เนาะ คือลักษณะที่ผมพูดคือ เงินหนึ่งล้านบาท สามปีก่อนเนาะ ถ้ามาเอาที่อยู่ตรงบริเวณนี้ซื้อเหมาแปลงเป็นทุ่งนา อาจะได้ที่ห้าไร่ กับเงินหนึ่งล้านบาทไปฝากกับแบงก์ ฝากตายเลยเป็นเวลาสามปี คือต้นทุนหนึ่งล้านนะสามปีนี่ท่านคิดว่าเงินฝากอยู่ธนาคารจะเป็นเงิน กี่บาทครับผมแต่นี่ ถ้าอสังหาผมฟันธงได้เลยได้สองล้านครับผม ถ้า ถูกที่สุดต่ำที่สุดสามปีนี่คือ ล้านหก ล้านหกแสนนะครับผม ก็เห็นภาพเนาะไอ้นี่หมายถึงไม่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ถ้าสมมติมาทำเป็น อ่าเอาที่ดินเรามาทำปรับปรุง ทำรั้วลงทุนนิดหน่อยปลูกต้นไม้ ทำสระน้ำ มูลค่าจะเพิ่มขึ้นมา เท่าตัวครับผม เท่าตัวอาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ ท่านนะครับแล้วแต่ท่านมีไอเดียจะทำยังไง เนาะอย่างนี้ก็มีการลงทุนเพิ่ม ทำรั้ว ทำสระปล่อยปลา ในในน้ำมีปลานะครับผม บนบกก็มี ต้นไม้ ล้อมรอบทำรั้วมีนาล้อมรอบ เนี่ยแต่ทำเป็นแหล่ง สวนอาหาร เป็นพักผ่อนเวลาวันหยุด เสาร์อาทิตย์ ว่างจากการทำภารกิจเหนื่อยๆแล้วก็มาสถานที่ของเรา มาดูมาจับปลาที่เราเลี้ยงเก็บผลไม้ที่เราปลูก อย่างเงี้ยคือเป็นผลพลอยได้ก็เปรียบเหมือนดอกเบี้ย เป็นการทดแทนของเราครับผม เอาลองดูครับผมท่านที่มีเงินนะ เพราะว่า ใจแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเพราะ ผมเห็นข่าวออกมามีเงิน หายจากธนาคาร นะโดยที่ไม่รู้สาเหตุ เจ้าของไม่รู้ใช่ไหมเจ้าของไม่รู้ อ่าเวลา ไปแจ้งธนาคารก็ต้องไปหาแจ้งตำรวจไปหาไปรื้อค้นกว่าจะได้นะตามที่ดูข่าวแต่เวลามันหายทำไมมันง่ายจัง เนาะเงินอยู่ในแบงก์ของเขา เราไม่รู้เรื่องเรานอน ฝันหวานอยู่ที่บ้านคิดว่าเงินเราต้อง มีคนรักษาไว้อย่างปลอดภัย แต่มันก็หายได้อยู่ดีครับผม มารีวิวที่ทุ่งนาล่ะครับผม ที่สวยงามไหม เผื่อมีท่านใดชอบสไตล์นี้ หนองบัวลำพูนะครับผม เผื่อท่านใดมองหา อยากจะทำบ้านสวน ยุคใหม่เนาะ อ่าสไตล์แบบ ทำเอง กินเองดูแลเองพักผ่อนหย่อนใจคือรักษาทรัพย์ รักษาเงินทำเงิน ให้งอกเงยไม่ต้องไปอาศัย แบงก์หรือธนาคาร ข้อดีของหลักทรัพย์คือ เป็นทรัพย์สิน ที่มีความปลอดภัยสูง โจรปล้นไม่ได้ ไฟก็ไหม้ไม่ได้เนาะ และเก็บไปฮอดถึงชั่วลูกชั่วหลาน และไม่มีคำว่าลดราคาครับผม เนาะเป็นอันนี้เป็นข้อดีของอสังหาริมทรัพย์ คือการถือครองง่าย การทำประโยชน์ได้ง่าย แต่มีความเสียนิดหนึ่งคือมัน สภาพคล่องของการซื้อขายที่ดินจะช้าหน่อยหนึ่งเนาะ ครับผม เอาที่ใจชอบใจรักเนาะถ้าใครรักใครชอบ ก็ลองกดไลค์กดแชร์ เพื่อมีท่านใดชอบ สนใจลักษณะ แนวคิดลักษณะฝากเงินกับแปลงที่ดิน สร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการ ปลูกผลไม้ลงแปลงที่ดินปรับปรุง ให้ที่ดินเราสวยงาม ทำถนนหนทาง ดึงไฟเข้ามาทำเป็นบ้านสวน เป็นสวนอาหาร ออยู่ตามชายทุ่งนา เนาะ เป็นที่พักผ่อนของครอบครัว เวลาว่างจากภารกิจเราก็ มาพักผ่อนในที่ของเรา ดูแล เงินหรือดูแลทรัพย์สินให้งอกเงย มีความปลอดภัยด้วยตัวที่เรา ดูแลเองนะครับผม มันเข้าถึงยุค ตนและเป็นที่พึ่งของตนนะถูกแล้วครับผม คือเงินของเราอย่าไปหวังให้คนอื่นดูแลเนาะความปลอดภัยจะไม่ค่อยมี ความเสี่ยงสูงแต่นี้ อยู่ที่ตัวเราแหละครับผมชอบไหมถ้าชอบก็ลองกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับผม ที่ดินหนองบัวลำพู พอดีวันนี้ตัดหญ้าแปลงนี้ ก็เลย คิด ขึ้นได้เนาะว่า การรักษาทรัพย์สิน ให้อยู่ไปชั่วลูกชั่วหลาน และมีผลงอกเงย มีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีก็คือ เอามาลงไว้กับที่ดินครับผม รับประกัน ไม่สูญหายแน่นอนครับผม โจรปล้นไม่ได้ ไฟไหม้ไม่ได้ครับ ฝากด้วยนะครับผม สวัสดีครับ